อย่าลืมติดตามเชียร์ผมนะครับ เพราะผมจะทำให้ทุกคนมีระเบียบวินัยครับผม
วันนี้แค่จะทำให้ดอกไม้ในหัวใจของคุณเบิกบานค่ะ
สำหรับคนที่ว่าเป็นคนใต้มาดูคนคอนเสิร์ตครั้งนี้เออนั่นแหละ รับรองว่า <laughs> ได้กลับใต้แน่นอน <laughs> นุกแน่บอกไว้
อยากให้ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้เนทด้วยนะกันนะคะ กับเพลงเดือนเพ็ญค่ะ
ค่ะแล้วก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยเข้ามาเต้นกันนะคะไอจะทำให้ดีที่สุดเลยช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็มาดูโชว์กันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ
ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยโหวตให้โอปอไปต่อด้วยนะคะ ทะเลใจ วี สิบสอง
วันนี้อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาดูมาดลุคใหม่ของเคกันนะครับ ว่าจะเปลี่ยนเป็นเด็กปั๊มได้หรือเปล่า
วันนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าบัวลอยในแบบฉบับของเทพเป็นยังไง เจอกันที่ True เอฟ เก้า คอนเสิร์ต ร้อนแน่
เดี๋ยวนี้นะครับผมไม่ใช่บัวลอย แต่ผมตลอดเวลา เย็นแน่
อายุสิบห้าก็มาเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม
โอ้ละปากใต้บ้านเรา ละโอ้ละปากใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกล
ยังเสียน้อย เมื่อลมพัด มา
ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้ จนชั่วชีวิต หอยหาความรักไม่เคยพอ ดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิงให้ตกลงมาติดฟ้าได้สบายดาวเดือนลอยเกลื่อนนภายิงให้ตกลงมาติดฟ้าก็มากมายมีรถเอ็กทีก็เข้าที่ดีดอกไปคนมันนอกคือสิบอกกล้าแค่จริง
ดวงตะวันทอแสง ที่คอยรักกับรัก
เจ้าของหมายเลขต่อไปนี้ กรุณาก้าว